บอกตรงๆ สงสัยตรงจุดนี้ แต๊งแฟนเก่าแตงโม นิดาเคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ข้อความล่าสุด แต๊งค์ พงศกร แต๊งค์ พงศกร อดีตแฟนหนุ่มของแตงโม นิดา ที่ปัจจุบันยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบสั้นๆว่า อยากรู้ผู้ชายบนเรืออีกสองคนเป็นใคร มีอิทธิพลมาจากไหน ทำไมต้องอยากปิดข่าว อยากให้รู้ว่าแตงโมก็มีเพื่อนอีกหลายคนที่ไม่ธรรมดา และไม่กลัวพวกคุณนะ ทั้งนี้การพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ของนักแสดงสาวชื่อดัง ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามเอาใจช่วย หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของเธออีกครั้ง รวมทั้งวิพากษ์วิจารณ์เงื่อนงำบางอย่าง ที่ชาวเน็ตและหลายๆคนมองตรงกันว่า มีบางจุดที่ยังรู้สึกถึงความผิดปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com